ดี เอส ไอ ไม่ได้รับใช้การเมืองแล้วครับ แต่ว่าประมุขของประเทศในฐานะนายกรัฐมนตรีถูกกระทำอย่างนี้
เสียงช่วงหนึ่งในคลิปแถลงการของนายธาริตเพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ กรณีมีภาพที่ผ่านการตัดต่อออกมาสู่โลกโซเชียลเน็ตเวิร์กในทำนองที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อนายกรัฐมนตรีกลายเป็นอีกกระแสหนึ่งที่ทำให้ประชาชนเกิดข้อกังขาในคำแถลงการดังกล่าวที่เรียกนายกรัฐมนตรีว่าเป็นประมุขของประเทศจนเกิดข้อสงสัยและถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างดุเดือดบนกระดานข้อความต่างๆในโซเชียลเน็ตเวิร์กล่าสุดนายภานุพูลสวัสดิ์ประชาชนในเขตพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรช้างใหญ่เพื่อดำเนินคดีกับนายธาริตในข้อหาดูหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์โดยการยกย่องให้นายกรัฐมนตรีมีเกียรติเทียบเท่าประมุขของประเทศโดยได้เปิดใจกับทีมข่าวว่าการที่มาแจ้งความนั้นเพราะตนก็เป็นคนไทยมีหน้าที่ปกป้องสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เมื่อมีคนมาลบหลู่ดูหมิ่นสถาบันอันทรงเกียรติจึงทนดูไม่ได้และขอใช้อำนาจหน้าที่ทางกฎหมายอย่างเต็มที่ซึ่งตามมาตราสองของกฎหมายรัฐธรรมนูญไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ บัญญัติไว้ว่าประเทศไทยมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและคิดว่าประมุขมีเพียงพระองค์เดียวนั่นคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวดังนั้นการนำนายกที่มีฐานะเพียงผู้นำประเทศมาเปรียบเป็นประมุขของประเทศนั้นถือเป็นการหมิ่นพระบรมราชานุภาพซึ่งตนมองว่าไม่เหมาะสมและทำให้ประชาชนหลายคนรับไม่ได้เป็นอย่างยิ่ง
ผมมาแจ้งความคุณธาริตเพ็งดิตอธิบดีสอบสวนคดีพิเศษ ข้อหาที่ว่ายกย่องนายกรัฐมนตรีเทียบเท่า เป็นประมุขของประเทศเทียบเท่า พระมหากษัตริย์ซึ่งทรงเป็นพระประมุข ของประเทศตามกฎหมายมาตราสอง ซึ่งมีเพียงพระมหากษัตริย์เพียงองค์เดียวที่จะเป็นประมุขของประเทศได้ นี่คุณธาริตเนี่ยมายกย่อง นายกรัฐมนตรีนะครับเทียบเท่าประมุขของประเทศ คุณธาริตก็มีความรู้ทางด้านกฎหมายจบนิติศาสตร์นะครับ แล้วก็จบเนติบัณฑิตไทย ผมคิดว่าเขาไม่ได้ผิดพลาด แต่เขามีอะไรในใจนะครับ แล้วคดีที่เกี่ยวกับสถาบันเกิดขึ้นมาตามเว็บไซต์อะไรต่างๆ เขาไม่เคยออกมาขานรับ แต่ที่คดีแบบว่าอย่างผมยกตัวอย่างอย่างคดี ไอ้หนูทางเฉา กับราชสีห์หนีคุก เขาทำไมออกมาขานรับกันตอบกันเป็นลูกโซ่ไปหมดทั้งประเทศ ผมก็งง แล้วก็ คนพวกนี้ก็มี มีพฤติกรรมที่ลบหลู่สถาบันจะล้มล้างสถาบัน ผมก็เลยเขามีอะไรในใจแน่เขาว่าเขาไม่ได้รับใช้นักการเมืองแต่จริงๆแล้วในใจเขาผมว่าเขารับใช้ครับ ตราบใดที่คนไทยยังนิ่งเฉยกันอยู่นะครับไอ้รู้แล้วก็เฉยไว้ ประเทศไทยชิบหายไวายวอดแน่นอนผมยืนยันเราจะไม่เหลืออะไร
ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการส่งเรื่องไปยังผู้บังคับบัญชาแล้ว เนื่องจากคดีนี้เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของประเทศ จะต้องผ่านการพิจารณาอย่างละเอียด และพร้อมที่จะรับเรื่องร้องเรียน หากมีประชาชนจะเข้ามาแจ้งความในคดีนี้เพิ่มเติม
วันนี้นายภานุ พูลสวัสดิ์ นำ มาพบพนักงานสอบสวน แจ้งความกรณีแจ้งความร้องทุกข์กรณีนายธาริต เพ็งดิษฐ์แถลงข่าว มีคำว่า นายกรัฐมนตรีเป็นประมุขของประเทศ ซึ่งคำพูดดังกล่าว ทางพนักงานสอบสวนก็รับแจ้งแจ้งไว้ เสร็จแล้วจะเข้าข้อกฎหมายข้อไหนนั้นทางพนักงานสอบสวนก็จะไปปรับ เข้าอีกทีหนึ่งนะครับ
ทั้งนี้ไม่ว่าการกระทำดังกล่าวจะเกิดขึ้นจากความตั้งใจของนายธาริตหรือไม่ กฎหมายก็จะต้องดำเนินไปอย่างถูกต้องตามกระบวนการยุติธรรม เพื่อให้เกิดความชอบธรรมต่อประชาชนที่หวังพึ่งกฎหมายเป็นที่พึ่งสุดท้าย เกียรติพัฒน์สังสิริถ่ายภาพ อุทุมพรดวงจันทร์ รายงาน